ย้อนเวลากลับไปในวันที่ ห้า พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสาม พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช ทรงมีพระปฐมบรมราชโองการว่า เราจะครองแผ่นดินโดยธรรมเพื่อประโยชน์สุขแห่งมหาชนชาวสยาม พระราชดำรัสนี้เป็นเหมือนคำสัญญาของพระองค์ที่นำความปลื้มปิติมาสู่พสกนิกรชาวไทยเป็นล้นผล จากนั้นพระองค์เสด็จพระราชดำเนินพร้อมด้วยกล้องและแผนที่ไปตามพื้นที่ต่างๆของประเทศเพื่อเยี่ยมเยียนและรับฟังปัญหาของราษฎรด้วยพระองค์เอง เมื่อทรงรับรู้ความเดือดร้อนของราษฎรแล้วทรงมีพระราชดำริให้แก้ปัญหานั้นด้วยวิธีง่ายๆจนก่อให้เกิดโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริเพื่อแก้ปัญหาความทุกข์ยากของราษฎร โดยโครงการหลวงดำเนินงานเกี่ยวกับการค้นคว้าวิจัยทดลองและส่งเสริมการปลูกพืชเมืองหนาว เพื่อให้ชาวเขานำไปปลูกทดแทนฝิ่น ซึ่งเป็นสารตั้งต้นของยาเสพติด สำหรับการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคมีโอกาสได้รับใช้ใต้เบื้องพระยุคลบาทมาโดยตลอด โดยขยายเขตบริการไฟฟ้าให้แก่สถานีโครงการหลวงที่มีกระจายอยู่ในพื้นที่ภาคเหนือถึง สามสิบสาม แห่งด้วยกัน
ส่วนใหญ่ที่เราไปทำก็คือขยายเขต ก่อสร้างปักเสาพาดสายนะครับ แต่ว่างานที่ทำอยู่ทางเหนือเนี่ยจะเป็นงานที่ยาก พื้นที่ที่เราไปทำส่วนใหญ่จะเป็นภูเขา ถนนหนทางก็จะลำบาก แล้วโครงการหลวงที่พระองค์ท่าน ทำเนี่ย ยากกว่าเราอีกครับ คือไปอยู่ก่อนไฟฟ้าใช้ก่อนถนนมี ก็มีความภูมิใจมากครับผมที่ ครั้งหนึ่งในชีวิตผมเคยได้เป็นพนักงานของการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค และได้ทำอะไรบ้าง เพื่อ พ่อของแผ่นดินครับ
โครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริกว่า สี่พัน โครงการพิสูจน์ว่าพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช ทรงเป็นพระมหากษัตริย์ที่ทรงมีพระวิริยะอุตสาหะคิดค้นหาหนทางปัดเป่าบรรเทาทุกข์ด้วยเป้าหมายเพื่อให้คนไทยมีคุณภาพชีวิตที่ดีตราบเท่าทุกวันนี้